กราบสบายดีท่านผู้ชมที่เคารพฮักเบิดสุคน <laughs> อยู่ในห้องมื้อนี้ก็คือไว้สิมาตอบคำถามหรือว่าตอบคอมเมนต์พี่น้อง เอฟ ซี หมดสุผู้สุคนที่ว่าอ่าถามมาในมอนที่ว่าโพสต์ที่ว่าไว้ใส่ในนี่เนาะเฮ็ดจะได้เห็นบ่นี่เด้เนาะก็คือไว้ได้ตั้งโพสต์เกี่ยวกับอ่า Q and A เนาะก็คือถามตอบนั่นเองมื้อนี้ก็เลยสิมาตอบหลังจากที่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี ถามมาหลายหลายแล้วไว้ก็สิมาตอบในมื้อนี้เนาะแซ่มันเบิดโลดบ่ <laughs> ก็คือบางอันไว้ก็เคยได้ตอบในคอมเมนต์ในคลิปไปแล้วเนาะแต่ว่าบางคนก็ยังบ่ทันได้ฮู้บางคนที่เขามาติดตามใหม่ก็ยังบ่ทันได้ฮู้จักประวัติของไว้ดีเนาะมื้อนี้ไว้สิมาเว้าให้มันเบิดโลดเนาะสำหรับผู้ติดตามใหม่จังสิได้ฮู้แล้วก็สิได้เข้าใจไปนำกันเนาะโอเคมาเบิ่งนำกันเลยเด้อแป๊บๆเดี๋ยวเขาก่อนคราวหนึ่งนี่เนาะก็คือในโพสต์ตัวนี้ไว้ก็โพสต์ไปเป็นอาทิตย์แล้วแหละแต่ว่ากำลังสิมาตอบ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปสังเกตว่าอยู่ในช่องบ่มีคลิปเลย <laughs> ก็คือนี่คำถามตัวที่หนึ่งเนาะจากอ้ายหยังนี่อ่านบ่เป็นเว้ยก๊อตๆนี่แหละคำถามเพิ่นว่าเมื่อไหร่จะมีลูกคนที่สอง <laughs> คือยังบ่ได้วางแผนเด้อพี่น้องแต่คนที่หนึ่งก็เกือบบ่รอดแล้วแบบอีหลากอีเหลือแบบเมื่อยแฮงเป็นแม่ลูกอ่อนนี่พี่น้องคือตอนนี้ลูกของไว้ได้สี่เดือนกับสองอาทิตย์แล้วเนาะท่านผู้ชมถ้าเราใหญ่จังสิรีจังสิรีวิว <laughs> จังสิอันนั้นจังสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะเพราะว่าคันสิถ่ายลงในช่องก็ย้านมันผิดกฎ YouTube เพราะว่าช่องไว้บ่ได้เฮ็ดมาสำหรับเด็กเนาะโอเคตอบไปแล้วคำถามที่หนึ่งตอนนี้สาวไว้ทำเกษตรการค้าอะไรบ้าง <laughs> คือไว้บ่ได้เฮ็ดอิหยังก็คือถ่ายคลิปอย่างเดียวติบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะเป็นแม่ลูกอ่อนเอาลูกอยู่เรือนแล้วก็ถ่ายคลิปนี่แหละพี่น้องเฮ็ด YouTube เนาะแต่ว่าอยู่ไร่อยู่สวนหั้นแม่นส่วนหลายนี่พาพี่น้องไปเบิ่งแต่ว่าบางเทื่อก็เฮ็ดเนาะมันก็แบบมันบ่ได้แม่นสิเฮ็ดเป็นอาชีพเลยเพราะว่าไว้มาอยู่นำพ่อนำแม่ตอนที่ว่าไว้มีลูกเท่านั้นนะแต่เพราะว่าตอนตอนบ่ได้มีลูกตอนโสดตอนอยู่กับแฟนหั้นก็เฮาก็เฮ็ดเวียกหั้นนะก็สิว่าเออบ่เข้าใจอยู่ <laughs> เว้าไปเว้ามาก็คืองงๆตัวเองเว้ยบัดนี้หั้นมามาเบิ่งข้อสามเด้อยังยังอยู่ในไอ้ก๊อตอยู่เด้อเราถามหลายข้อขนาดอยู่ประเทศลาวก็เก็บเงินเก็บคำปลูกบ้านมีรถกิจการได้สาวไว้มีเคล็ดลับอิหยังคือ <laughs> ไว้บ่มีเคล็ดลับอิหยังเนาะคือที่สำคัญก็คือเราต้องประหยัดเนาะหนึ่งมาก็คืออย่าสุใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้ห้าใช้สิบบ่ยั้งเด้อเด้อสิเว้าบอกได้ห้าต้องแบ่งใช้เนาะพี่น้อง สรุปแล้วก็คือประหยัดนั่นแหละก็อย่าสุไปฟุ่มเฟือยอิหยังเนาะส่วนหลายก็คือไว้เฮ็ดงานจั่งซี้เนาะคันสิมาเทียบใส่เงินเดือนก็บ่กุ้มกินแต่คันเราบ่ประหยัดเนาะก็คือรู้เนาะเงินเดือนพื้นฐานอยู่ลาวมันก็บ่ได้สูงหั้นนะเนาะอืมก็คือเราต้องประหยัดแล้วก็แบ่งกินแบ่งใช้พี่น้อง โอเค <laughs> ทำงานอิหยังในลาวยุคโควิดคิดฮอดละว่าเว้ยคิดฮอดคือกันแต่ว่าอยู่ลาวนี่อ่าไว้เฮ็ดเวียกอยู่โรงงานเนาะเป็นกรรมกรกวดกาคุณภาพข้าวเปลือกอ่ะโอเค จบ <laughs> ถ้าสาวไว้จับได้คุณสามีแอบไปมีสาวๆจะฆ่าแบบใด <laughs> จะมาถามเป็นตาหัวแต่ก่อนนี่ก็คือไว้สิบ่เฮ็ดอิหยังเนาะก็คิดเคยคิดอยู่ได้ว่าถ้าว่าไปเจอสามีไปแอบมีกิ๊กอิหยังจะได้จั่งหนึ่งนี่สิเฮ็ดจั่งใดเคยคิดอยู่ใดแต่ว่าไว้สิบ่เฮ็ดอิหยังมีแต่สิย่างไปเบิ่งหน้าให้เลารู้ว่าเออนี่เราเห็นแล้วแล้วก็เมือเรือน <laughs> แบบไปแบบเงียบๆมันอาจสิเจ็บกว่าที่ว่าเราต้องไปอาละวาดอิหยังจั่งซี้หั้นนะ <laughs> แบบนางเอก <laughs> บ่แม่นเนาะโอเคไอ้ก็ตอบไปแล้วเด้อสำหรับห้าคำถามที่อ้ายถามมาโอ้ถามหลายขนาดเนาะเออบาดนี้สบายดีสาวไว้คนสวยเจ้าย้ายจากใต้มาอยู่เหนือแล้วติงามกว่าเก่าเนาะเฮ็ดนาบ่คือ <laughs> เฮ็ดนาบ่คิดฮอดสวนมันบ่สู้ๆเด้อล่ะโอ้ขอบใจอ้ายคือน้องมาเฮ็ดเวียกบ่ได้มาเฮ็ดเวียกคือน้องนำแฟนมา <laughs> คือมาลองอยู่เบิ่งเนาะก็คือเดี๋ยวนี้อยู่ได้แล้วก็สิกลับแล้วแหละ <laughs> น้องไว้ภาพนี้สวยมากหลอกตาหนุ่มไทยให้หลงใหลจะจะหลงใหลใจละถ้วยโอ้ <laughs> ไปตามตามกัน เฮ้ยเว้าอีหลีเด้อขอโทษนำหลายๆที่ว่าไว้หั้นอ่านภาษาไทยบ่คล่องปานใด <laughs> แต่ก็คงจะลมๆแล้งๆเนาะเราว่าสิเด้อ้ายต้อยๆอ้ายต้อยๆจื่อได้เด้อขอบใจหลายๆที่ติดตามทุกคลิปเลยเนาะ <laughs> อ้ายสมชายอะโหลน้องไว้ทุกอย่าง พี่พอรู้บ้างแต่ที่ไม่รู้คือกินอะไรถึงสวย <laughs> กินข้าวกับแจ่วปลาแดก <laughs> กินข้าวกับแจ่วปลาแดก <laughs> ตอนนี้มีน้องกี่คนล่ะครับ ยังอยู่กับครอบครัวเหมือนเดิมหรือเปล่า และทำธุรกิจอะไรบ้างล่ะว่าสิเนาะ คือตอนนี้หั้นไว้มีลูกหนึ่งคนและอ่าอยู่กับครอบครัวหมายถึงครอบครัวของพ่อแม่บ่หรือว่า <laughs> คือตอนนี้หั้นอยู่กับแฟนกับลูกแล้วก็ดิแล้วก็ไว้เนาะคือเรามีกันอยู่สามคน แต่ว่าจักหน่อยก็สิกลับไปอยู่นำพ่อนำแม่ <laughs> โหคืองามแท้ภาพนี้ตอนอายุจักปีเว้าอีหลีก็ถ่ายถ่ายในมื้อนั้นแล้วก็ลงในมื้อนั้นเลยหั้นนะ <laughs> อย่าสุเชื่อกล้องเด้อพี่น้องตัวจริงอะมันบ่ได้งามคือในรูปเด้อ บาดนี้สวัสดีคนงาม สินสอดเท่าใดครับ <laughs> สินสอดบ่บอกดีบ่วะ สินสอดไว้อัน อ่าประมาณ แสนกว่าบาทเนาะพี่น้องแล้วก็ทองสองบาท <laughs> แล้วก็งัวหนึ่งโตว แล้วก็ลูกหนึ่งคนเนาะ <laughs> พยานหัก โอเคจบ บ่มีดราม่าเด้อ เจ้าย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นแล้วบ่เป็นอิหยังไปกับไผตอนไหนกับเว้อตอนถามคักเว้ยก็คือย้ายมาชั่วคราวเดี๋ยวนี้สิกลับบ้านไปอยู่นำพ่อนำแม่แล้วพี่น้อง <laughs> บ่ได้มาเฮ็ดอิหยังคือมามายามสามีแต่ก็ มากับสามีสามีไปหับ <laughs> ก็คือท้ายอาทิตย์นี้จะกลับเนาะ ไอ้สมพรขอให้มีความสุขนะคะเป็นกำลังใจให้เสมออย่าลืมกันแหละ ขอบใจเด้อไอ้สมพรก็อย่าลืมน้องคือกันเด้อเพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ <laughs> อยากถามว่าคุณมีแฟนหรือยังภาพนี้สวยมาก <laughs> มีแล้วเนาะพี่น้องมีแฟนแล้วมีลูกแล้วเนาะและ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่อาจสิบ่ฮู้เนาะว่าไว้หันมีลูกมีผัวแล้วเนาะแต่มื้อนี้ก็ เบิ่งคลิปนี้ให้มันจบเด้อสิตอบให้มันเบิดทุกคำถามที่ทุกคนถามมาเนาะ มีแฟนแล้วมีลูกแล้วเนาะ <laughs> ก็คือบางเทื่อคำถามตัวใดที่ว่ามันซ้ำไว้สิบ่อ่านเด้อไว้สิข้ามเลยเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเพราะว่าบ่อยากให้คลิปมันยาวหั้นนะ สาวไว้อายุเท่าใด เอฟ ซี ไทยเราอะคือตอนนี้ไว้อายุยี่สิบแปดปีเนาะยี่สิบแปดเบิ่งเด้อเดือนนี้เดือนใด อืมเดือนหกเนาะเดือนนี้เดือนหก เอ้ยแม่นบ่วะเดือนหกหรือเดือนเจ็ด <laughs> ยี่สิบแปดปีแต่ว่าบ่ทันได้แม่นยี่สิบแปดปีเต็มเนาะหากำลังย่างเข้ายี่สิบแปดปีในเดือนที่สองเบอร์ สบายดีเจไว้มื้อนี้คือสวยกว่ามื้อวาน มื้อวานบ่ได้สวยปานนี้ นี่คือคำถามเส <laughs> โอ้ยเนาะบ่จักสิตอบคือกันแบบแบบว่าสิว่าจั่งใด ว่า <laughs> แบบเขินอะนะ บางมื้อก็ แบบบางมื้อหั้นแต่งแล้วบางมื้อก็บ่ได้แต่งหั้นนะ <laughs> สิว่าจั่งซี้บางเทื่อมันก็สิเป็นนำมุมกล้องเพราะว่าเวลาถ่ายรูปกล้องมันสิบิวตี้เด้ทุกคนก็รู้ว่ากล้องทุกมื้อนี้มันทันสมัยเนาะบ่ถ้าเบิ่งตัวจริงนี่เดี๋ยวสิตื่น รักสาวเมืองคำเกิดอยู่ภาคใดของลาว อู้ตัวนี้ยอมเด้อเว้าดีบ่ฮู้ <laughs> บ่ฮู้รักสาวเมืองคำเกิดคล้ายๆแบบอยู่แถวอิหยังบ่แม่นอยู่ภาคเหนือบ่พี่น้องบ่เคยได้ยินเด้อก็รักสาวเมืองคำเกิดคำเกิดคำเกิด คือสิแม่นอยู่ภาคเหนือเด้ออ้ายศิละพงษ์เออน้องบ่ฮู้เด้อตัวนี้ <laughs> วีโวอยากรู้ว่าเฮ็ดงานอีหยังครับ เป็นครูหรือทำงานเกี่ยวกับอะไร ไว้เป็นกรรมกรกวดกาคุณภาพข้าวเด้อพี่น้อง อ่า เป็นกรรมกรอยู่โรงงานตัวนี้นี่แหละเนาะ คือแฟนไว้หันเฮ็ดเฮ็ดเวียกอยู่โรงงานตัวนี้ คืออยู่ในลาวมันจะมีสี่แห่งของโรงงานนี่เนาะ โรงงานนี้หรือว่าบริษัทนี้นี่จะมีสี่โรงงาน เอาจังซี่ซะจังสิเข้าใจ คือไว้หันเฮ็ดอยู่ภาคใต้เนาะ แต่ว่าแฟนไว้หันมาเฮ็ดอยู่ภาคกลาง อยู่นี่ภาคกลางบ่แม่นภาคเหนือเด้อ เพราะว่าอยู่สะหวันนะเขตมันเป็นภาคกลางเนาะพี่น้อง คือเฮาอยู่บริษัทเดียวกันแต่อยู่คนละแห่งเนาะ โอเคบ่ได้เป็นพนักงานรัฐหรือว่าอิหยังแต่ว่าเป็นพนักงานเอกชนเนาะ เป็นกรรมกร <laughs> กวดกาคุณภาพข้าวเปลือกเนาะ ก็คือเวลาลูกค้าเข้ามาขายข้าวเปลือกอะไรมันจะผ่านผ่านนี่ก่อน <laughs> สวัยคนงาม หาผู้สาวให้แหน่จักคนได้บ่เว้าอีหลีหั้นเรื่องหัวใจนี่ไว้บ่กล้าสิแบบนำเสนอให้ไผเนาะก็คือมันขึ้นกับคนสองคนเว้าอีหลี <laughs> บ่จักสิติดต่อผู้ใดให้คือหมู่อะก็มีอยู่เนาะคนที่โสดหลายอยู่แต่ว่าบ่กล้าเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องหัวใจของคนสองคนนะจ๊ะโอเค สบายดีน้องไว้คนงามไปอยู่ไซบุรีบ่แม่นแล้วอ้ายน้องอยู่บ้านนาสอบเมืองไซบุรีเด้อโรงงานโรงงานที่ว่าไผเคยมาทางอันนี้โรงงานน้ำตาลเนาะไกลโรงงานน้ำตาลมามันสิมีอีกโรงงานหนึ่งนี่แหละแม่นโลดถ้าผู้ใดเคยมา <laughs> ฮู้โลดนะเออสาวบ้านใดคืองามแท้น่าฮักแท้เนาะสาวบ้านแกงเกียเด้อนี่เด้อแกงเกียนะจ๊ะผู้ใดอยากให้ไว้รีวิวบ้านคอมเมนต์มาเออมื้อหน้าสิรีวิวให้เบิ่งก็ได้ค่ะซั่นว่า คุณไว้มีแฟนแล้วหรือยังเออผ่านค่ะตอบแล้วเด้อสอบตอนที่ยิ้มขี้อายทำ YouTube นานๆนะติดตามตลอดอู้ยขอบใจเด้อยิ้มยามใด <laughs> สิเว้าอ้ายต้อยๆหันถ่วงไว้ว่าไว้แขวว่องบ่ว่าสิเนาะคือไว้สิตอบเลยเด้อมื้อนี้ก็ไว้บ่ได้แขวว่อง ก็คือแขวห่างมาแต่เกิดพี่น้อง มันแบบบ่ได้ว่องคือตอนยังน้อยนี่หมู่บ่เคยรู้เลยได้ว่าไว้แขวห่าง จนมาเรียนมสองมสามหมู่จั่งรู้ว่าไว้แขวห่างเนาะคือห่างอีหลีพี่น้องนี่ก็คือจนถูกแซวว่าห่างหั้นนะ สบายดีสาวไว้สวยมากครับไม่เคยเอา ไม่เคยเห็นเอาผัวและลูกโซบ้างคือเว้าอีดีอันนี้ไอ้ส้มไส้น้องสิอธิบายให้ฟังเด้อ อ่าก็สิบ่เอา อันนั้นบ่ถ่ายสามีกับลูกลงนี่หนึ่งมาหันสามีกับไว้หันบ่ค่อยสิได้อยู่นำกันคือไว้มานี่หันเราก็เฮ็ดเวียกตลอดจน บ่ค่อยสิมีเวลานะมีมีเวลาเฉพาะแต่ตอนกินข้าวกับตอนตอนเขานอนว่าซั่นซะ <laughs> เนาะส่วนลูกนี่ก็สิบ่ถ่ายก็ญ้อนว่า ช่องของไว้บ่ได้เฮ็ดมาสำหรับเด็กเนาะคือไว้บ่อยากให้มีเด็กน้อยในช่องหั้นนะก็เลยบ่ถ่ายเอาเป็นว่าจะตั้งช่องใหม่ให้สำหรับเราเนาะ ถามเน้ออิหยังวะ <laughs> ถามเน้อตอนนี้ฝนตกบ่ทางนี้ว้ายบ่อยากเว้าเรื่องฝนตกตกคู่มื้อพี่น้อง เจ้า มีเจ้าของแล้วบ่มีแล้วสาวไว้ผู้งามเนาะขนาดมีลูกยังผู้งามอยู่เนาะ <laughs> ว้ายปากหวานอยากได้หยัง <laughs> บอกว่า หลานน้อยข่อยชายหรือหญิง ได้แม่หญิงสี่เดือน กำลังน่าฮักเลยได้ลูกจักคนแล้วอีหล่าอืมอ้ายสมนึก ชื่อคือกันกับอ้ายเฮาเลยอ้ายเฮาก็ชื่อสมนึก <laughs> ได้ลูกหนึ่งคนแล้ว มีผัวแล้วน้องคือบ่เอาผัวมา คืออิหยังเคียงเทื่อ คือเราเราเป็นคนขี้อายเนาะคือไว้ตอบไปแล้วแหละแล้วก็บ่มีเวลาอิหยังจั่งซี้แหละก็ ก็บ่ได้ มันบ่มีอิหยังสิแบบมาถ่ายนำกันน่ะนะ <laughs> อยากขอเจ้าแต่งงานแพงบ่ค่าดองก็บ่แพงดอกแต่ว่าไว้หั้นแต่งงานแล้ว <laughs> แฟนทำงานอะไรอายุเท่าไหร่ คือแฟนเนี่ยก็เฮ็ดเวียกเป็นพนักงานอยู่โรงงานนี่นำกันเนาะแต่ว่าอายุนี่ สาม เลขสามเนาะ สามสิบสี่ปีพี่น้องตอบยากตอบซ่าเลยว่าดิ ก็ทำแน่เจ้าอยู่บ้านใดข้อยอยากได้งัวคนสิขายบ่ โอ้ยไอ้อุดรให้เจ้าติดต่อมาทางเบอร์โทรเฮาเด้อเจ้าเข้าไปในเพจของเฮาแล้วก็ติดต่อเฮามาทางเบอร์โทรคืองัวอยู่เฮือนหันหลายเนาะ อ่าน้องอยู่บ้านแก่งเกียเด้อไอ้อุดรเด้อ ได้เป็นรัฐกรแล้วบ่แม่นไว้เฮ็ดเวียกนำเอกชนแต่ใดมาเนาะไว้บ่ได้เฮ็ดนำรัฐ อยู่บ้านเฮ็ดนาอยู่บ่ฝนตกดีบ่คือไว้เป็นคนป่าคนดอยอยู่บ้านบ่มีนามีแต่ไร่แต่สวนเด้อพี่น้อง อยากถามว่าไก่กับไข่อิหยังเกิดก่อนกันว้า เฮ็ดจะได้พี่น้อง <laughs> สิตอบแนวใดดีนี่บัดนี้ เอาเป็นว่าให้ตอบช่วยกันซะเนาะเว้าอีหลีหั้นบ่ คำถามตัวนี้บ่จักไก่กับไข่ตัวใดเกิดก่อนกันยอม <laughs> ตอบบ่ได้คลิปนี้ก็แม่นขอจบเพียงเท่านี้เนาะบ่อยากเว้าหลายยายห่างเวลามันยาวเกินไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็ตอบเบิดเลยเด้อถ้าว่ามีหยังข้องใจเกี่ยวกับไว้หรือว่าครอบครัวของไว้แม่นถามมาได้เนาะคือไว้นี่ได้ตอบไปแล้วว่าไว้มีครอบครัวมีลูกหนึ่งคนแหละเนาะพี่น้องแต่ว่าเบิดเท่านี้แหละ <laughs> บ่ให้ถามมาอีกเด้อว่าได้ตอบแล้วและผู้ใดอยากเห็นอ่าลูกไว้แม่นให้เลื่อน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 ไปเบิ่งคลิปหลังๆพุ่นไว้เคยเอาลงอยู่เนาะส่วนแฟนเอาลงอยู่บ่วะน่าจะบ่ได้เอาลงเนาะจะเอาลงแต่รูปลูกตอนอยู่ในท้อง <laughs> แม่นสามารถเลื่อนไปเบิ่งได้เนาะบ่ให้มาอันนี้ว่าแต่ว่าหลายคนรู้ว่าไว้บ่โสดก็เลิกติดตามก็บ่เป็นหยังเนาะไว้ก็รับได้เนาะเพราะว่าบางคนก็ติดตามแต่คนโสดแต่ว่าฉันไม่โสดก็ไม่เป็นไรเนาะก็บ่อยากติดตามก็บ่เป็นหยัง <laughs> ก็ทำใจแหละเนาะไว้ทำใจแหละก็ขอบใจหลายๆสำหรับเวลาที่ผ่านมาเนาะสำหรับว่าที่ว่าติดตามไว้เนาะแต่ว่ามื้อนี้ถึงสิบ่ติดตามไว้แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะไว้ขอขอบใจหลายๆสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาและก็ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่ยังติดตามเบิ่งไว้อยู่เนาะและสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบใจหลายๆบ๊ายบาย